อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกนะคะได้เปิดงานนวัตกรรมทรัพย์สินทางปัญญาสู่ไอเดียธุรกิจเชื่อมโยงงานวิจัยกับภาคธุรกิจเพื่อกระตุ้นการคิดค้นนวัตกรรมที่ตอบสนองความต้องการของตลาด รองศาสตราจารย์ดร.ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกได้เปิดงานนวัตกรรมทรัพย์สินทางปัญญาสู่ไอเดียธุรกิจซึ่งจัดขึ้นที่โรงแรมพินาเคิลแกรนด์จอมเทียนรีสอร์ทพัทยาโดยงานนี้ค่ะมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ตวงสิริสยมภาคผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาและนักวิจัยผู้ประกอบการ SME สตาร์ทอัพรวมถึงนักลงทุนเข้าร่วมดร.ฤกษ์ชัยได้กล่าวนะคะว่าการจัดงานในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ในการเชื่อมโยงงานวิจัยกับภาคธุรกิจเพื่อกระตุ้นการคิดค้นนวัตกรรมที่ตอบสนองความต้องการของตลาดและส่งเสริมการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญานอกจากนี้ค่ะยังช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าและบริการและส่งเสริมการสร้างธุรกิจใหม่จากนวัตกรรมโดยมีการบรรยายพิเศษค่ะจากดร.ชนัดดาเกษมโชติช่วงเกี่ยวกับการพัฒนางานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์และดร.จุฬาสุขมานพเกี่ยวกับความคาดหวังของ EEC ที่มีต่อนักวิจัยในเขตภาคตะวันออกพร้อมการแสดงเทคโนโลยีที่พร้อมขยายผลสู่ภาคอุตสาหกรรมนอกจากนี้ค่ะยังสร้างโอกาสในการจับคู่ธุรกิจระหว่างผู้ประกอบการและนักวิจัยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
วันนี้ก็สืบเนื่องจาก การที่เราเข้าร่วมโครงการ Reinventing ของทางกระทรวงนะครับแล้วนี้ก็เรียกว่าเป็น final สุดท้ายแล้วก็คือเอาผลงานสิทธิบัตรต่างๆเนี่ยมาเพื่อมาประกอบแล้วมาทำสุดท้ายก็คือทำ business matching จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนโยบายหลักของประเทศที่จะพยายามผลักดันอุดมศึกษา แล้วก็เอางานวิจัยต่างๆเนี่ยจากหิ้งเข้าไปสู่ห้างนะครับ พัฒนาให้กลายเป็นนวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนประเทศ ดังนั้นเนี่ยทางมหาวิทยาลัยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระทรวงอวนะครับ ก็มีหน้าที่ที่จะต้องผลักดันนะครับ ซึ่งในมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะมีทีมในลักษณะของทีมงานวิจัยนะครับ ซึ่งเราก็จะได้ผลงานวิจัยมากมาย แต่ว่ายังไม่สามารถ spin off ไปเป็นพวกลักษณะของสตาร์ทอัพหรือว่าเป็น company ต่างๆ ได้ ดังนั้นทางมหาวิทยาลัยเนี่ย โดยนโยบายของทางอวด้วยนะครับ ท่านก็เลยมีการจัดกลุ่มทางมหาวิทยาลัยนะครับ เพื่อให้มาขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยเราเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นกลุ่ม 2 คือกลุ่มสร้างพัฒนานวัตกรรม แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะได้ทำลักษณะของตอบสนองเกี่ยวข้องกับ การเอากฎระเบียบต่างๆเนี่ยมา เอื้อต่อการที่มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นหน่วยงานรัฐเนี่ยไปลงทุนร่วมกับภาคเอกชน เพื่อทำให้เกิดสตาร์ทอัพและทำให้เกิดความเข้มแข็งสุดท้ายก็spin off ออกไปเพื่อไปสร้าง GDP ของประเทศครับ